ตอนที่ สิบสอง การสร้าง ริชเมนู นะคะ ให้คุณเลือก ริชเมนู เป็นฟีเจอร์ตรงนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เราจะไม่สามารถทำผ่านมือถือได้นะคะ ต้องไปทำที่คอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะ ให้คุณเลือกค่ะ สร้างใหม่โปรดเลือก เทมเพลต นะคะ แต่ว่านะคะ ให้เราเลือก เทมเพลต ก่อนค่ะ เต็มที่ของคุณก็ประมาณนี้นะคะ ขนาดเล็กก็มีนะคะ ลองเล็กจะประมาณไหนนะคะ ลองดูค่ะ คลิกตรงนี้นะคะ เลือกค่ะ เลือกรูปแบบนะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาจะมีให้เลือก Home กับ Contact Home กับ Map อย่างเงี้ยค่ะ รูปแบบการเลือกอ่ะจะไม่เยอะเท่าในคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์จะใช้งานได้แบบหลายแบบนะคะ แต่ถ้าในนี้ก็จะตามที่เขาตั้งและกำหนดไว้ให้เรานะคะ เรื่องนี้สามช่องค่ะ สมมติ โอเค คุณต้องมีเมนูสามเมนูที่มันกดลิงก์ไง Home Map Social Media ใช่ไหมคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโค้ชไม่ได้เตรียมรูปอะไรมา ก็จะเลือกรูปที่สร้างไว้ก่อนหน้านี้นะคะครอปได้นะคะ แต่ในส่วนนะคะ บันทึกก่อน อ่า ทีนี้เป็นไหมคะ เป็นรูปเต็มๆอย่างนี้เลย แต่เลือกรูปต้นข้างต้นของเราอ่ะ ที่เราเลือกมันจะลักษณะสามช่องอย่างนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ อ่า อัพใหม่จ้ะทีนี้นะคะ พอถึงหน้านี้แล้วนะคะ ขนาดรูปให้คุณดูดีๆนะคะ ถ้าใหญ่ไปมันไม่อัพให้นะคะ เลือกนะคะ ไปที่ลิงก์ค่ะ อืม โค้ดก็ตั้งเป็นในลิงก์ Facebook นะคะ เอช ที ที slash slash อืม จะอยู่ประมาณนี้ลิงก์นะคะ แล้วเราก็ใส่ป้าย action เข้าไป อืม เรียนรู้เพิ่มเติม อืม นะคะ ต่อไปนะคะ ใส่ชื่อนะคะ test จะได้รู้ว่ามันคือ test มันไม่ใช่จริง ตั้งค่า แล้วก็เมื่อกี้เราตั้งอะไรนะ ตั้งค่าเป็นพวกนี้นะคะ เรา test นะคะ แล้วก็นี่นะคะ สองโมงถึงสี่โมงเท่านั้นนะคะ ข้อความบนเมนูบาร์นะคะ มีเมนูข้อความอะไรอยากใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การแสดงเมนูแบบเริ่มต้นนะคะ อ่า ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปบันทึกเป็นนะคะ ริชเมนู นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะอยู่ตรงเนี้ยพร้อมใช้งานนะคะ ดูตัวอย่างได้ค่ะ ทีนี้เวลาเมนูขึ้นก็จะประมาณนี้ เห็นไหมคะ แต่ถ้านะคะ ถ้าสิ่งที่โค้ชทำไว้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะ สถานะแนะนำช่องทางเนี่ยค่ะ ดูตัวอย่าง ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เมนูนะคะ ที่คลิกลิงก์ไปที่ตั้งข้างหลังบ้านนะคะ ก่อนที่จะทำนะคะ เราต้องนะคะ ดูตัวอย่าง ก่อนที่จะทำอะค่ะ เราต้องเรียบเรียงก่อนว่าเราจะลิงก์ไปตรงไหนนะคะ ต้องวางโครงสร้างก่อน ในส่วนของ line นะคะ การเรียน LINE OA นะคะ เดี๋ยวจะมีคอร์สที่เจาะลึกขึ้นไปนะคะ ในส่วนของทำทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ เพื่อให้ expert นะคะ ในส่วนที่ทำและดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะคะ ในส่วนนี้คร่าวๆนะคะ แต่ว่าถามทำได้ไหม ทำได้เหมือนกันนะคะ โอเค ในบทในตอนนี้เท่านี้ก่อนในส่วนของการสร้าง ริชเมนู นะคะ เดี๋ยวต่อไปตอนที่ สิบสาม ค่ะ การเพิ่มสิทธิ์แอดมินนะคะ